ครับผมสวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม นี่ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพาพ่อพลายนะครับ
นี่
นี่มานอนเป็นเพื่อนนะครับเอ้ยเส้นเอ้ยทำไมไม่หลบไม่หลีกกันหน่อยเส้นเอ้ย
นี่ พ่อเสกมานอนเป็นเพื่อนตูลูวันนี้
เปิดไฟหลอดนี้หน่อยเปิดไฟหลอดนี้หน่อยนี่มันไม่สว่างนี่เร็ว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  เอาสายน้ำมาให้งัดหน่อยอันน้าเปิดสายน้ำเดี๋ยวเร็วพอเสียจะไม่ได้งัดนะ
พ่อเสกมานอนเป็นเพื่อน
งัดน้ำเลย
ตูลูวันนี้
เอ๊ะ เปิดไฟเลยนี่ตรงเสานี่
นี่
อ้าวน้ำก่อนตะล
พี่ตูลู
เป็นไง
ูหนุ่มพี่เสกมาหาแล้วนะพ่อเสกมาหาแล้วนะ
เออนี่เป็นไงบ้างไงเนาะ อู้
วันนี้หลังจากที่แบบว่าเหนื่อยๆกับรถเหนื่อยๆใช่ไหมเขาเสกมาคงจะดีใจ
เป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงเนาะจะเล่าไปตรงนี้แล้ววะนี่ให้ดูหน้ากันดีๆแน่นี่
นี่
ฮะ ครับก็ประมาณนี้แหละครับวันนี้ก็จะพาพ่อพลายนะครับมานอนเป็นเพื่อน โตลูได้อะไรเป็น
เดาทันค่ะ
ก็พันเลยจ้ะ
เป็นไงโตลู
ไปหมูไหน
อ้าวไหนลองดูกันหน่อย ดูหน้ากันหน่อยนะเป็นญาติกันนะเนี่ย
อะไรครับ
พี่นะเนี่ย โอ้โห พอเสกนี่ไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับก็กินอย่างเดียว ทักทายกันเนาะ รู้จักกันไว้ น่าจะเป็นรอบที่3แล้วถ้าจำไม่ผิด
น้ำไม่ไหลหรือว่ายังไงนะ
น้ำไหลไหมไม่ใช่สายพับบอดี้ดิสายพับนี่ นี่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 ข้างหน้า
เดี๋ยว นู่นนู่นนู่น
ยังพับอยู่ โอ้กระเม็ดกัดป้าเนาะ
นู่นนู่นพอเสกกินน้ำไหลแล้วไหลแล้ว
ยังพับอยู่ไหมเนี่ยนะ
มันไหลแล้วนะมันไหลแล้ว
ไหลแล้วไหลแล้ว
โอ้ วันนี้นะครับก็
สายมันพับ
วันนี้พ่อเสกจะมานอนเป็นเพื่อนตูลู ตูลูรู้สึกไงบ้างเนาะวันนี้เนาะ
ตูลูน่าจะดีใจอยู่เห็นไหมหนุ่ม ขาที่ห้าชูพ่อเสกเลยโอ้ฉันอยู่บ้านนี้มาขาไม่เจ็บเลย <laughs> สมบูรณ์จ้ะ
ไม่ตูลูบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเขาเพราะว่าเขามาอยู่นานแล้ว
เออห้ามมา
แต่พ่อเสกอยู่มาก่อน โอ้โห
พ่อเสกพ่อเสกโอ้โหพ่อเสกก็ชูงวงใส่นะคะอ่ะจับมือจับมือจับมือ
ทักทายได้กลิ่นกันครับได้กลิ่นกันเนาะ
ทักทายทักทาย โอ้แต่ดูเขาไม่มีอาการแบบว่าจะโดดใส่เลยนะคะ
นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาหากันนานๆท
เนี่ยเหมือนเขาคุ้นเคยกันมานานเหมือนเป็นเพื่อนกัน
ี นี่นะครับ
ระวังขาแขนด้วยนะ
ตูลูก็ได้อะไรนะได้โอ้ได้ดินใหม่กวาดเข้า สุดยอด
ลิ้นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันไม่แฉะได้เขาจะเป็นแน่นเองเขา
ค่อยเหยียบไปเรื่อยนะครับค่อยเหยียบไปเรื่อยๆ
ค่อยเหยียบค่อยเล่นไปเรื่อยๆ
ขอบคุณมากมายนะครับเข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทา
พ่อเสกว่าฉันขอกินน้ำหน่อยพ่อเสกไม่ใช่เหยียบสายยางบนนั้นนะ
ย โอ้โหตูลูถอย39
เสกไม่ใช่เหยียบสายยางบ่น้ำมันจะไหลบ่เสก
อย่าเหยียบอย่าเหยียบสายนะห้ามเหยียบ อันนี้มานอนเป็นเพื่อนกันเด้อ
เหยียบด้วยนั่น
วันนี้มานอนอยู่ด้วยกันนะครับ พาพ่อพลายมานอนอยู่ด้วยกันถ้าอยู่ด้วยกันอีกไม่นานนะครับคงจะพาเขาออกเดิน
อาจจะได้เป็นเพื่อนกันเดินใช่ไหม่
ก็จะเอาพ อเสกนี่แหละมาเป็นพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยงนะคะไม่เอาใบบุญแล้วใช่ไหมนะปู
มาเดินเป็นเพื่อน
อืม
ฮะ
ไม่เอาพี่เลี้ยงใบบุญเหรอ
ใบบุญควานไม่อยู่ควานโน้ตคงจะ
ไม่ไหว ไม่ไหวใช่ไหมเดี๋ยวใบบุญจะพา
เดี๋ยวใบบุญจะพาตีออก
เดี๋ยวพาวิ่งคู4
ไอ้ 4x100
คูณ 100นะใบบุญเป็นพี่เลี้ยงไม่ได้ถ้าเดิน
ครับ คงจะไม่ไหว ต้องเอาพ่อเสกนี่แหละ
ต้องเอาพ่อเสกเป็นพี่เลี้ยงนะคะ
มาเดินเป็นเพื่อนนะครับไม่วันใดก็วันหนึ่งนี่แหละเร็วน่าจะเร็วๆนี่แหละ
น่าจะเร็วๆนี้นะคะติดตามได้เลยนะคะ
จะไปลาทางโครงการมาสักอาทิตย์หนึ่ง
โอ้โห
เพื่อที่จะมาเป็นพี่เลี้ยง
ดู ดูคงแบบดีใจมากๆเลยนะดูอ่ะเยอะ
ให้กับตูลูเนาะ
shake hand shake hand เหมือนจะ shake hand กันนะดู
รู้จักกันไว้รู้จักกันไว
ต่างคนต่างชูงวงทักทาย้
นะครับเดี๋ยวก็โอเค
หูแบบโอ้โห
ก็ประมาณนี้เลยนะครับมาเห็นกันก็จะเหมือนกับว่า
ดูค่ะดู มีความสุขทั้งพ่อเสกทั้งตูลูเลยค่ะหู
มีความรู้สึก ที่สัมผัสได้ว่าเขา
ยาวนะ
มีความรู้สึกลึกๆนะครับเหมือนกับว่าเคยรู้จักกันมาก่อน อันนี้ ในความรู้สึกนะที่เห็นนะครับ
เขาก็น่าจะ เนี่ยแหละเหมือนบุพเพก็สร้างมาเราต้องมาเจอกัน
หรือว่าเขาอาจจะเคยเห็นตอนที่เขามาเจอเราก็ไม่รู้แต่ว่ามันความรู้สึกเนาะ
ก็ต้องมาเจอกัน
มันเหมือนกับว่าเขาเคยเจอกันมาเคยเห็นกันมาอะไรประมาณนี้
ก็ได้ มาอยู่ในตระกูลเดียวกัน
ก็มาอยู่
เป็นพี่น้องกันแล้วนะคะตอนนี้เป็นพี่น้องกันแล้ว
ด้วยกันนะครับมาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวเย็นนี้น่าจะมากางเต็นท์นอนอยู่ตรงนี้มั้งนี่ตรงกลางนี่ แล้วจะดูว่าเชือกไหนนอนบ้าง
อ๋อ
<laughs>
หนีก่อนมาแอบนอนตรงนี้
ฮะ
ไม่แอบทำไม
มาแอบนอนตรงนี้เดี๋ยว
เอ๊ะแอบทำไมกะที่ของกอนจะไปแอบทำไมเนาะ
ระวังมีดนะเล่นทุกที่
มาตัดให้
ครับเข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายให้กำลังใจกันนะคร
คอมัเมนต์เข้ามาได้ค่ะถ้าชอบแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืม
บในช่องช้างแห่งานนะครับทีมงานหนุ่มเสก วันนี้นะครับได้มาเจอกับตูลูนะครับ
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ พาตูลูดูตูลูอ่ะเดินแบบโอ้โหยืนแบบพ้อยขาด้วยนะคะ คือแบบสบายใจมีวันนี้มีทั้งดินเล่นมีทั้งเพื่อนนะคะนอนเป็นเพื่อนด้วยนะคะคลิปนี้
นี่นะครับล้วงกันเล ย หอมกันหอมกัน
แม่น้องชอบเลยเอ้ยอย่าทักทาย
ทักทายกันด้วยนะครับ
ดูหูกระพือทั้งสองข้างนะดูแบบมีความสุขนะคะ
หูกระพือพึบพับพึบพับพึบพับหอมกันเลย
ทั้งสองนะทั้งนี้ก็เหมือนกันพ่อเสกก็กระพือหู ตูลูก็กระพือหูเหมือนกันนะคะ
ครับ
โน่
แนบแนบแนบแมบแมบนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจมองเห็นไหมเนาะนี่เนาะ
ส่วนหลักพ่อเสก ก็นี่นะคะ
วันนี้พ่อเสกจะมานอนเป็นเพื่อนนะตุลู
หมูแบนเตรียมอาหารไว้ให้เรียบร้อยแล้วหนูโอ้โห
นี่ป๋าเสกป๋าเสก
โยนอาหารตัดต้นกล้วยให้เรียบร้อย้
อิ่มแล วอ้าว
แต่ว่าตูลูยังไม่ได้
อ่ะปิดสายหน่อยปิดสายปิดไฟหน่อย เอาที่อันนั้นมาให้หน่อยที่หมุนตัวยู
หมูที่หมุนตัวยูให้ปูน้อย
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับประมาณอะไรนะ
โอ้ ที่หมุนตัวยู
นี่นะครับ
โอ้ ดูหมูแบมเสิร์ฟอาหารมาให้พร้อม
แถวนี้น่าจะเป็นอาหารของพ่อเสกหมดแล้วคืนนี้
เสิร์ฟอาหารให้พ่อเสกพร้อมปุ๊บโอ้โห ตูลูกินดูตัวอย่างพ่อเสกไว้นะนี่เขากินแบบนี้
เนี่ย
หมูเอาที่หมุนสกัดให้ปูหน่อยหมู
เขากินยอดแบบนี้นะตูลู ที่หมุนตัวยูไปอยู่ไหนอะ ที่หมุนตัวยู ที่หมุนตัวยู โซนไหนโซนนั้นนะโอ้
เออ
มีความสุขแล้วมันดูอบอุ่นใจ
ก็จะประมาณนี้เลยครับ
สภาพแวดล้อมโอเคด้วย
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยทักทายให้กำลังใจนะครับ
ขอให้ เดี๋ยวคุณปู่ได้คลิปล้างแน่นอนเลยถ้าตูรูนอน แอบตั้งกล้องเลยนะปู่คืนนี้ เพื่อได้ที่นอนแล้วจะนอนหากินดินละ
ไหนได้มายัง
เขาบอกว่าอยู่แถวโซนนั่นน่ะ
ฮะ
อาหมูมาหาให้ปู
อยู่แถวสู้
มาหาให้ปู
แถวนั้นละแถวสู้ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้อยากกินดินเยอะนะตูลู เห็นไหมเก็บกินดินไหม นั่นนั่นนั่น เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เขาถ่ายท้องด้วยนะคะ อย่ากินลูกอย่ากินเล่นได้อย่ากิน
ปาตลูมองใหญ่เลยครับผมมอง
มองตามพ่อเสกเลยนะคะ
คิดมองหา
ทุกท่านนน
พ่อน้องเสกใหญ่
ดูตัวอย่างพ่อเสกไว้นะตูลูพ่อเสกเขากินหญ้าแบบไหน
มองหาพ่อ
ถ้าเขานอนแบบไหนดูตัวอย่างเขาไว้ เราก็ทำตามสิ่งที่ดีๆโยกหัวแล้ว
ถ้าใบบุญมาอยู่ด้วยไม่ได้นะใบบุญถ้าตัวใบบุญมาอยู่ด้วยไม่ได้นะ
โยกแล้วโยกซ้ายโยกขวาแล้ว เสียใบบุญเป็นพี่เลี้ยงไม่ดีอะ
วิชาเยอะ ใบบุญวิชาเยอะเกินนะครับผม แสบมากเลยนะเรามาอยู่ตรงนี้แสบมากเลยเอาหญ้าตีฟันเม็ดเลย
ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะอยากจะมาคลิปแชร์ก็ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพายหกเดือนนะคะ
ครับผมขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับเป็นไงคุณเว้ย ได้ไปขนยามาอย่างน้อเนาะ เห็นก็อาจจะนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับ วันนี้พ่อเสกนะครับ จะมานอนเป็นเพื่อนตูลูนะครับ นี่นะครับตูลูอยู่นี่ พ่อเสกอยู่โน่นนะครับ นี่นะครับ นี่มานอนด้วยกันนะครับ วันนี้ ถ้ามองทางนี้จะเห็นนะเนาะนี่เนาะ นี่นะครับ เห็นทั้งคู่เลย เห็นทั้งคู่ วันนี้น่าจะไปติดไฟอยู่นู่นมั้งวันนี้นี่เห็นไหมทั้งคู่เลย แต่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ คงจะไม่ว่ากันนะครับ ยังไงก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เดี๋ยววันหลังควานเบียร์จะพาลูกสาวมาเยี่ยม ฮะ <laughs> อย่าวันนี้ก็มาได้เอารถไปใส่มาเลย <coughs> รถมีอยู่ <coughs> ครับผมขอบคุณมากมายนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุก ๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกช่องพลายหนุ่มเสกแล้วก็ทางเพจนะครับพาตุลูแอนพลายหนุ่มเสกนี่แหละครับของแท้เลยวันนี้มาอยู่ด้วยกัน <coughs> แล้วก็ต่อๆนะครับเหมาซับมากนะครับ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วย กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจ ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย จุงกะ สวัสดีครับ